สบายดีพี่น้อง
สบายป้าลุง.
ໄປໃສລູກມື້ນີ້?
ມາຈູດຮັງມິ້ມ.
ມາເອົາມິ້ມ ຫາໜໍ່ໄມ້ ເຮັດໜໍ່ໄມ້ສົ້ມເນາະພີ່ນ້ອງ.
ນະ ຮັງມິ້ມ.
ມາເອົາຮັງມິ້ມພີ່ນ້ອງ ເຂົາເອີ້ນຮັງມິ້ມ ຄ້າຍໆກັບຮັງເຜິ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເພິ່ນຊິນ້ອຍກວ່າເນາະ.
ຫາພໍ່ຮັງມິ້ມເນາະ.
ມາລຸ້ນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ຊິປົບຫຼືຊິແລ່ນ.
ແລ່ນ ເຮົາຊິຂຶ້ນຕົ້ນອັນນີ້ຊິໄດ້
ຊິແລ່ນບໍ່? ໃສ່ສີເຫຼືອງຊ້ຳບາດນີ້ ເຊັດແທ້ໆ.
ເຊັດອີກຕີມຶງກໍລະ.
ສີແດງວ່າລະ.
ແມ່ກໍເຊັດ.
ກະຢູ່ແຄມຫ້ວຍເນາະ ຫາຂອງກິນທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາແນວກິນທ່ຽງພີ່ນ້ອງ. ຮັງເພິ່ນກໍບອກໃຫຍ່ພຸ້ນ ອໍ ຮັງເພິ່ນພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ເຫັນຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ຮັງບອກໃຫຍ່. ຮັງມິ້ມກໍຊິມີແມ່ເຜິ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງ ມີທັງເຜິ້ງມີທັງມິ້ມຢູ່ນຳກັນເນາະ.
ມິ້ມກັບເຜິ້ງ ແມ່ນບໍ່ແມ່? ແຕນຫະ ແຕນນະ.
ຮັງບັກໃຫຍ່ ໄປຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງບັດນີ້.
ຈ້ະ ກຳລັງຈູດເອົາມິ້ມ ກຳລັງອູດເອົາເນາະ ອູດມິ້ມຫຼືອູດຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສືອເຈົ້າໄດ້.
ແລ້ວມິ້ມກໍສີດຳໆ ອົມທຸມເນາະ. ຄືບໍ່ຈູດອີກນີ້ນະ ກົດໂຕທີ່ຂ້ອຍເຮັດໃຫ້ນີ້. ແມ່ມັນກໍກຳລັງແຕກອອກມານີ້. ແມ່ນຢູ່ບໍ່ມິ້ມນະເຮີ້ຍ? ພີ່ນ້ອງເພິ່ນອູດເອົາ ເອົາສຸກຂຶ້ນໄປອີກກໍເຮີ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເຖິງນະ.
ເອົາຍາກເນາະ.
ສຽງແມ່ເພິ່ນກໍເວີເວີເນາະ. ສຸກເຂົ້າໄປອີກ. ຫື ເດ້ ມັນກໍຄວັນຢູ່ຫັ້ນນະ.
ເອົາໄປກິນມື້ໃດ.
<laughs> ຜູ້ຖ້າກິນກໍເທິງເວົ້າເທິງຈົ່ມຢູ່ເນາະ. ບໍ່ເຖິງເລີຍ ບໍ່ເຖິງຮັງມັນນະ. ພັນນີ້ກວ່າໃນມືນະ. ໄປມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພວກນີ້ແມ່ <laughs> ບໍ່ປີຊາ ທາງນີ້ປົບເລີຍພີ່ນ້ອງ ຢ້ານ <laughs> ບໍ່ປີຍັງປົບ ປູນພີ່ນ້ອງ ວາດ ເບິ່ງໃນແມ່ມັນນະ.
มันตอด
จนอยากฮ้างเลยเนาะ
ฮังน้อย
มันฮังใหญ่แฮง
น้อยฉันเลย ป้าแม่หลายๆ นะแม่ แม่มันมาแล้วติ มันบ่ตอดค่ะบ่แม่ ตอดเลย มันคือบ่ตอดอีพ่อแม่ พ่อใส่ใส่ใส่
แม่พี่น้อง ป้า
กินน้ำ กินกิน
ให้จะพากิน
น่ากินพ่อ
น้ำหวานเอาออกเลยแม่ แม่มันนะ
เมื่อเที่ยงกินแล้ว ตัดน้ำ
อยากเลยพ่อ
อยากกินมาแต่เอามีมกะเลาะกอหน่อไม้ต่อเนาะพี่น้อง เลาะเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย คือแห้งเด้อแถวนี้ ฮะ ว่าคือแห้งแต่สิมีหน่อไม้อยู่บ่ ตอนนั้นก็กำลังสับหน่อไม้
เตรียมไปให้
หน่อไม้ก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง เพราะว่ามันแห้งเนาะ ฝนบ่ค่อยตก ฝนบ่ได้ตกโดน หน่อไม้ก็บ่ค่อยหลาย
เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ
หน่อบักใหญ่
หน่ออ้วนๆ เลยเนาะ ส้มไว้กิน กับเผื่อ FC เพิ่นอยากได้ ก็สิได้ส่งให้เนาะ ไว้กินเป็นปีก็ได้เด้อพี่น้อง หน่อไม้ส้มนี่ มันสิมีสูตรของเพิ่นเฮ็ด สูตรของแม่น้องตีพาเฮ็ดอยู่บ้าน
สูตรนี่ได
อ้าว สูตรเก็บหน่อไม้ส้มไว้
สูตร นะโมตัสสะภะคะวะโต <laughs> สูตร
ไว้เป็นปีพู้นเลย
แล้วก็สับหน่อไม้ หน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ก็สิเอาตัวยาวเด้อพี่น้อง ตัวมันสั้นก็เอาเฮ็ดก็มันก็สิเปื่อยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ส้ม
เอาอันยาวๆ บ่ พูดไปเทิง ไป เนาะ แล้วก็สับเอาหน่อไม้ หน่อไม้ก็เพิ่นจะขึ้นสูงเลยเนาะ
ขึ้นสูงพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ก็เอาบ่หลายเนาะ เอาจักสองสามอันก็พอแล้วเนาะ หน่อไม้ก็สิหน่องาม
หน่องาม
หน่อไม้ส้ม ผัดใส่เนื้อเนาะ แซ่บ หน่อไม้ส้มผัดใส่เนื้อ หน่อไม้ดอง ผัดเผ็ด เนาะ เพราะว่าบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา อากาศก็ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ฮ้องหยังนะ ฮ้องต่อบ่ หาหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ มื้อนั้นเจมาลามาหา จักมาหาแถวนี้บ่ เจมาลามาหา <laughs> ด้ามเสียมก็สั่นพี่น้อง ด้ามเสียมสั่นก็สิเอายากแน่เนาะ ก็สิได้พอเลยพี่น้อง ก็สิได้เมือแล้ว หิวข้าวเลย เที่ยงเลยเนาะ บ่ายแล้วจ้ะ หน่อไม้ก็บักใหญ่
มันก็หน่องามเลยพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง มื้อแลงสิเฮ็ดให้เบิ่ง วิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
พี่น้อง หน่อไม้ หน่อบักใหญ่ ส่ำขาน้องตาหน่อไม้เนาะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ งามพุ้นเนาะ เพิ่นหากระพนก็มี หน่อไม้ก็หาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่เนาะ หน่อไม้หลายช่วง โอ้ ก็เสียงอ้วอ้วเพิ่นแทง มาบักใหญ่เนาะ หน่อส่ำแข้งส่ำขา
หน่อเดียวก็ได้หลายขวดอยู่นะ เอามา
ก็สิได้เมือแล้วบัดนี้ก็ได้หลายเลย ก็บ่ได้เอาหลายนะ เอาพอได้เฮ็ดไว้กินก็พอแล้วนะ เฮ็ดไว้แกงใส่เขียด แกงใส่กบ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเนาะ
ปลายาง ปลาหนู
ปลาหนูก็ยังพันขึ้นพี่น้อง ยังฮอดยามเพิ่นบ่ หน่อเดียวจนว่า
ได้หลายปุกแล้วพี่น้อง ไป ออกมา
ไปบัดนี้ น้องก็มาฮอดเถียงไฮ่เถียงนา ฮอดตูบเลยเนาะ
ลุงมากินกันเลยลุง
ทางนี้ก็หิวข้าวบ่ กินกับหางมิมเนาะ แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
หวานบ่ คนน้องตาเพิ่นก็ แต่ยังน้อยก็แบบนี้แหละพี่น้อง บ่าวปีชา แต่ยังน้อยก็มักกินนะพี่น้อง กินกับข้าว
ให้ไปเอาอะ
หางมิมนะ น้ำมันก็สี
ขม
เหลืองพี่น้อง ขม
ขมอีหลีกะมัน
กะขม นี่พี่น้อง น้ำเพิ่น จ้ำกินดู จ้ำตัวเป็นน้ำนี่ นี่พี่น้อง
หวานหวาน
น้ำหวานเพิ่น
เบิ่งเด้อ
อันเดียวก็น้ำเผิ้งนะพี่น้อง
หวานโพด
หวานโพดบ่ลูก เอาข้าวจ้ำกินลูก ข้าวจ้ำกิน อิ่มแล้วบ่ลูก ผู้ชมพี่น้องเพิ่น <laughs> มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน
บ่มีลูก
ลูกมันบ่หลายบ่ลูก แต่ก็จะได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษาเนาะพี่น้อง น้องตี้กับหัวหยุ่งหัวยองพี่น้อง หากมาแต่หมุนป่า ไปกับพ่อ เราไปหาหน่อหมอกหน่อไม้นี่ ไปเอาฮังมิมนี่พี่น้อง ก็จะได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ สบายดีพี่น้อง
สบายป้าลุง